ครับนี่คือ EP 5แล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือนกแก้วโม่ง มีนกที่ตรงนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็คือนกแขกเต้านะครับ
มานั่นให้ดีกว่า
ตรงนี้ผมน่าจะยังไม่เห็นตัวนกนะครับ ที่ผมรีบก็คือว่าคนอื่นไปไกลหมดแล้ว อันนี้ก็นกแขกเต้านะครับ นี่คือนกแก้วหัวแพรครับ
อันนี้ปรับปรุงอยู่
ใช่ครับ
มาที่นี่
นกแก้วเทาแอฟริกา
เห็นไหมเนี่ย
ตรงนู้นนะครับ ถ้าไม่เห็นตัวนกจริงๆก็สามารถดูป้ายพวกนั้นได้ครับถ้าทันนะครับนกแก้วเอ็กเลสตัส ส่วนนี้นะครับ นกแก้วเทาแอฟริกาเช่นเดียวกัน
แอฟริกา
ไอ้ก็คือเหมือนที่ผมถ่ายไปก่อนหน้านี้
เดี๋ยวเท่านี้ก่อน
เดี๋ยวขอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว
ปิดหน้า
นกแก้ว